สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าน่าสนใจ เกี่ยวกับเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ หรือที่เราเรียกกันว่าโดรน ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในสงครามยุคใหม่ และเรื่องนี้ยังเกี่ยวข้องกับบริษัทใหญ่ด้านเทคโนโลยีอวกาศชื่อว่า Redwire Corporation หรือที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นนิวยอร์กด้วยตัวย่อ RDW ก่อนอื่น เรามารู้จักบริษัทนี้กันนิดหนึ่งครับ Redwire เป็นบริษัทเทคโนโลยีอวกาศและการป้องกันประเทศจากสหรัฐอเมริกา มีพนักงานกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนทั้งในอเมริกาและยุโรป จุดเด่นของเขาคือการสร้างโซลูชันล้ำสมัย ทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานอวกาศ ระบบอัตโนมัติ และการปฏิบัติการที่ใช้ เอ ไอ แต่เรื่องที่เราจะเล่ากันวันนี้ เกี่ยวข้องกับบริษัทลูกของ Redwire ที่ชื่อว่า Edge Autonomy ครับ บริษัทนี้เชี่ยวชาญด้านการสร้างระบบอากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอส เอส รวมถึงอุปกรณ์ออปติกขั้นสูง และโซลูชันพลังงานที่ยืดหยุ่น ซึ่งถูกใช้งานทั้งโดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐ หน่วยงานรัฐบาล และประเทศพันธมิตรต่างๆ ล่าสุด Edge Autonomy ประกาศว่า ได้ส่งมอบเครื่องบินไร้คนขับในตระกูล Penguin ยู เอ เอส ให้กับกองทัพยูเครนเพิ่มเติมแล้วครับ จริงๆ แล้ว Edge Autonomy เริ่มทำงานกับยูเครนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนแบบเต็มรูปแบบ โดรนเพนกวินถูกใช้เพื่อการลาดตระเวน การเฝ้าระวัง และการระบุเป้าหมายในสนามรบ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมากๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้าเพนกวิน ยู เอ เอส มีจุดเด่นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือบินได้นานและทนทาน สอง คือติดตั้งและใช้งานได้รวดเร็ว สาม คือใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้มันจึงกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญในภารกิจทางยุทธวิธีของยูเครน และที่น่าสนใจก็คือ โดรนรุ่น Penguin C ยังถูกบรรจุอยู่ในแพ็กเกจความช่วยเหลือด้านความมั่นคงของสหรัฐสำหรับยูเครนมาแล้ว ทั้งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม และธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย สิ่งที่ทำให้ Edge Autonomy แตกต่างคือ พวกเขาไม่ได้ส่งของแล้วจบ แต่ยังมีทีมงานอยู่ในยูเครนจริงๆ ทีมงานเหล่านี้ทำงานโดยตรงกับทหารในสนามรบ คอยปรับปรุงระบบและเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับสถานการณ์แบบเรียลไทม์ เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีไปพร้อมๆกับภารกิจจริงเลยทีเดียว คุณสตีฟ ออตลิช ประธานของ Edge Autonomy บอกว่า บริษัทมีฐานการดำเนินงานที่มั่นคงในภูมิภาคบอลติก และได้ลงทุนมากในพื้นที่นี้ จึงเข้าใจสถานการณ์และสามารถสนับสนุนภารกิจเพื่อเสรีภาพของยูเครนได้เป็นอย่างดี เขายังบอกด้วยว่าให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงานชาวยูเครนและพันธมิตร และหวังว่าจะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นทั้งในยูเครนและยุโรป เมื่อมองภาพใหญ่เราจะเห็นว่า Redwire และ Edge Autonomy ไม่ได้แค่ขายเทคโนโลยี แต่กำลังมีบทบาทจริงในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำสงครามในยุคใหม่ โดรน Penguin U A S เป็นตัวอย่างที่ดีที่สะท้อนว่าอากาศยานไร้คนขับกลายเป็นอุปกรณ์ยุทธศาสตร์ที่ขาดไม่ได้ และสำหรับ Redwire เองการมีบริษัทลูกอย่าง Edge Autonomy ก็ยิ่งทำให้บริษัทแข็งแกร่งขึ้น ทั้งในเชิงธุรกิจ และในบทบาทด้านความมั่นคงระดับนานาชาติ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Redwire Corporation และ Edge Autonomy ที่เพิ่งส่งมอบโดรน Penguin U A S ให้กับกองทัพยูเครน เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะโดรนและระบบไร้คนขับ มีผลอย่างมหาศาลต่อโลกปัจจุบัน